ครับ สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็นำมีดหมอหลวงพ่อเดิมให้ทุกท่านได้รับชม2เล่ม ก็จะมีมีดที่เป็นด้ามงาฝักงา แล้วก็ มีดที่เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เดี๋ยวขอเริ่มต้นจาก มีดด้ามงาฝักงาก่อน ด้ามงาฝักงาเล่มนี้นะครับ ก็ความยาวอยู่ที่ 7 นิ้ว เฉพาะใบเขาอยู่ที่ 4 นิ้ว เล่มนี้จะมีตำหนินิดนึงก็คือ บริเวณด้ามงาเขาเนี่ยจะมีรอยแตกร้าวนิดหน่อยนะครับ ก็จะทำให้มีดเล่มนี้มีราคาที่ลดลงมาอีกค่อนข้างเยอะเลย แต่องค์ประกอบโดยรวมของมีดเนี่ยก็ต้องบอกว่าสวยงามนะครับ งาแก่ งาเก่า สีฉ่ำน้ำผึ้งเลยนะครับ ถึงแม้จะมีตำหนิที่รอยแตก ตรงปลายด้ามนิดนึง แต่ก็ไม่มีผลต่อพุทธคุณแล้วก็การใช้งานนะครับ ตรงที่รัดฝักตรงนี้เป็นนาคนะครับ รัดสวยมาก เป็น กันเงิน แหมเงินนะครับ รัดละเอียดสวยงาม เล่มนี้สวยมากๆครับ แค่ฝักก็คุ้มแล้วนะครับ ใบมีขนาด 4 นิ้ว ด้ามฝัก 7 นิ้วนะครับ ใบมีดสีดำขลับ เป็นเหล็กอาถรรพ์ สลักลวดลายออกมาสวย เป็นลายเสมาใบโพเต็มใบ เป็นฝีมือ ช่างสอนนะครับ งดงามมาก ข้างก็แน่นดี มีดไม่สั่นไม่คลอนเลยนะครับ เก่าแก่สวยงาม ใครชื่นชอบสนใจมีดด้ามงาฝักงาราคาไม่สูง ราคาเล่มนี้ต้องบอกว่าพิเศษมาก ก็ติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับ งาเก่าสีฉ่ำน้ำผึ้งเลย ใบมีดสวยงามมาก ขนาด 7 นิ้วกระทัดรัดพกพากำลังดีนะครับ ผ่านไป 1 เล่ม ต่อมาเล่มนี้ คือมีดที่ชื่อว่าจักรนารายณ์นะครับ เล่มนี้ก็หายากมากๆเหมือนกัน เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เก่าแก่สวยงาม ความยาวด้ามลมฝักอยู่ที่ 8 นิ้วครึ่ง เฉพาะใบเขา 5 นิ้ว ด้ามไม้ฝักไม้กันเหล็กดำ แหมรัดด้วยทองเหลืองหรือทองฝาบาทนะครับ นี่ก็สวยงามมากเหมือนกัน มีดจักรนารายณ์ก็หายากนะครับ หายาก มากกว่าน่องสิงและก็หน้าเกี้ยว เยอะเลย <coughs> ใบมีดเก่าสวยดี แล้วแต่ทุกท่านจะชอบนะครับ รายละเอียดเบอร์โทรผมลงไว้ที่ใต้คลิปแล้ว ชื่นชอบสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยครับ ใครชอบด้ามไม้ฝักไม้ ก็เล่มนี้ ชอบด้ามงา ฝักงาก็เล่มเมื่อสักครู่นะครับ ข้างแน่นสวยไม่สั่นไม่คลอนเหมือนกัน เก่าสวยทั้งคู่เลยครับ ราคาก็พอแบ่งปันให้กันได้นะครับ อย่าลืมนะครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมครับ เดินทางมา EP ที่ 400 กว่าๆแล้วนะครับ ทำช่องมาก็จะเป็นปีแล้ว ก็ต้องขอบคุณ <coughs> กัลยาณมิตรทุกท่านที่อยู่กันมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ งาสวยงาฉ่ำมาก <coughs> มีตำหนินิดนึงก็คือบริเวณ ที่เป็นรอยแตกตรงนี้นิดนึงนะครับ ผมก็เพิ่งจะมาสังเกตเหมือนกันนะ นี่ครับ ถ้าใครรับได้ก็ติดต่อสอบถามมานะครับ ราคาต่อรองพูดคุยกันได้ครับ แต่องค์ประกอบมีดโดยรวม สวยมากนะครับเล่มนี้ <coughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็เป็นหวัดนะครับ การพูดการจาอาจจะไม่ smooth ก็ต้อง ขออภัยด้วยเนาะ คลิปนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ดีกว่า ใครชอบสนใจ เล่มไหนติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้เลยครับ มีสวยทั้งคู่เลยนะครับ ค่อยๆเลื่อนดูไปนะครับ เล่มไหนที่ผมปิดแล้วผมก็จะ ขึ้น ว่า มีตัวกากบาทสีแดงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ